ชลบุรีครับ เปิดงานเทศกาลสตรอเบอรี่โครงการหลวงในชื่องาน Royal Project Strawberry Festival 2023 นะครับ เพื่อที่จะยกคุณค่าสู่ยอดดอยครับ ทางด้านของคุณธวัชชัยศรีทองครับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ท่านเป็นประธานเปิดงาน Royal Project Strawberry Festival 2023 ครับ ที่บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรีครับร่วมกับมูลนิธิโครงการหลวงและท็อปจัดขึ้น โดยพบกับผลิตภัณฑ์ไฮไลท์โครงการหลวงครับ ก็คือสตรอเบอรี่สดสายพันธุ์พระราชทาน 80 ของดีของอร่อยผักและผลไม้สดเมืองหนาวครับ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์สุดยอดคุณภาพอื่นๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้แห้ง ผลิตภัณฑ์ดอยคำ ผลิตภัณฑ์แปรรูป ซึ่งก็นำมาจำหน่ายในราคาย่อมเยาระหว่างวันที่ 8-17 กุมภาพันธ์ ที่ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรี มูลนิธิโครงการหลวงครับเป็นโครงการส่วนพระองค์ครับในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในการส่งเสริมการปลูกพืชเมืองหนาวแก่ชาวเขา ทดแทนการปลูกฝิ่น ถือเป็นพระอัจฉริยภาพในการแก้ไขปัญหาการปลูกฝิ่นของชาวเขาได้อย่างยั่งยืนและถาวร อีกทั้งทรงวางรากฐานโครงการให้มีการวิจัยพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิหลวงนะครับในโครงการหลวงเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง เป็นที่ต้องการของตลาด และจำหน่ายในราคาไม่แพง ประชาชนทั่วไปสามารถที่จะหาซื้อบริโภคพืชผักที่มีคุณภาพระดับพรีเมียมในราคาไม่แพงได้